ส้มตำแซ่บๆมาและค่ะส้มตำเมืองนอกตำส้มตำออสซี่ส้มตำซิดนีย์จ้า ลูกสาวอยากแม่แม่เฮ็ดส้มตำให้แน่ว่าซาน
ส้มตำบายน้ำปลาร้าของพี่หม่ำ
เออมื้อนี้ตำของไอ้หม่ำเอามาโชว์ไปลูกเนี่ย
อืม
ของไอ้หม่ำสุดยอดอร่อยอร่อย
ปกติแม่เพิ่นว่าเพิ่นสิใส่ของพี่ใหม่แต่ว่าพี่ใหม่ขาดตลาด
เออมื้อนี้ ปีใหม่ขาดตลาดก็เลยใส่ของไอ้หม่ำโอ้ไอ้หม่ำแซ่บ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 
มีอีกหนึ่งเมนูนำเสนอจ้าอันนี้ขึ้นมาอย่างแม่ภาษาภาษาฝรั่ง
เขาอ่า
เคอรี่อะไรคะ
อ่าไม่ใช่เมื่อคืนเนี้ยพ่อใหญ่แกทำไงลูก
นั่นแหละ
อ่า beef stew beef stew
เขาเรียกว่าอะไรคะ beef stew มันก็คล้ายๆต้มเนื้อบ้านเฮานะจ๊ะอันนี้ อันนี้ก็สิเป็นเนื้อเนาะแม่เนาะ
ใช่
แล้วก็สิเป็นอันแครอทแล้วก็ potato ก็คือมัน
กา celery อ่าสังสายใหญ่หอมเท่านั้นละจ้า
อืมแค่นั้นนะ
นี่ อาหารแรงมื้อแรงนี่แม่ลูกค่ะ
แล้วก็ หนังกรอบ
หนังกรอบค่ะ
กรอบกรอบค่ะ
มื้อนี้ค่ะพ่อใหญ่บ่ทันได้มาแม่ลูกก็สิกินก่อนกันค่ะ แม่ลูกก็สิมาไปไป
มา พร้อมเสิร์ฟ
let's go แซ่บคักแซ่บเนี่ยส้มตำอืม จัดจัดจัดพี่น้องมากินนำกัน
อืม
แคบหมูแคบหมูแคบหมู
เอาละ
ว้าว
ชน
อืม
กรอบมาก มะระก็มี
อืมเดี๋ยวมาละ อร่อยไหมไหมแล้วเนาะ
สดๆแต่ว่ากินเผ็ดบ่ได้ค่ะ อันอันขี้มูกเหี้ยแล้วกินเผ็ดบ่ได้
อืมอืม พี่น้องมาละ อืม พักกันหยุมหวานแม่ลูกพักกันหยุมอืม
อยู่ที่ไหนก็ลืม อาหารอีสานไม่ได้ กินอาหารอีสานแล้วก็คือแบบเพิ่มพลังมีพลังแบบในการทำงานสุด อื้อหือ
ฟิน ป่ามันแซ่บอีหลีตัวละส้มตำ
สักคำเอา